เกมมันออกเกม
โอ้โห
เจ็ดแม่เขาไม่ด่ามึงก็ดีแล้วไหมล่ะ
ไปบวกโคตรนานเลยยี่สิบเดียว เฮ้ยเจ็ดสิบบาทกูยังนาน
แตกพันห้าแตกกูได้เพราะกูชิลจัด
หัวกูได้ทุกเมคทุกเมค
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายวอซีอ่านว่าไงวะ เฟียครับผมเฟียซีใช่ไหมเฟียซี กับโปรโมชั่นก็ตามเป็นแนวไอ้นี่นะครับผม เอ็ม เค เป็นทรงทรง เอ็ม เค ป่ะเขาเรียกเวเดสอะเวทรัวเออแต่ไม่ได้รัวมากขนาดนั้นนะครับมียิงบอก damage ด้วย นี่ครับแต่ห้าสิบจะได้มันไม่มีเป็นเซตนะครับเป็นแบบสุ่มเซตนะนี่นี่นี่ของในกล่องนี่มีห้าสิบถึงพันห้า แล้วก็สองพันจะมีแยกมา นี่ตามนี้เลยครับโปรโมชั่นห้าสิบได้สิบอันเก้าสิบได้ยี่สิบอันร้อยห้าสิบได้สามสิบอันแล้วก็สุ่มห้าร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งอันนะครับสามร้อยหกสิบสามร้อยได้ไอเนี่ยกล่องหกสิบอัน แล้วก็กล่องห้าร้อยถึงพันห้าสองอัน ห้าร้อยจะได้หนึ่งร้อยอันแล้วก็กล่องห้าร้อยถึงพันห้าห้าอันนะครับพันนึงก็ได้สิบสองอันเลยนะเนี่ย แล้วก็ตัวละครจะมีเป็นตัวห้าสิบห้าสิบแล้วก็สั่งทำหนึ่งพันนะครับ นี่ตัวทำหนึ่งพัน ประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ของในกล่องก็จะมีห้าสิบเก้าสิบห้าสิบสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันห้านะครับผม แล้วก็อ่าอันนี้เซตสองพันนะครับเป็นเซต สุ่มกาชานะจำกัดเพียงสิบกล่องในเซิร์ฟเวอร์ของพันห้าถึงสองพันใช้ลูกบอลกาชาในการสุ่มซื้อได้ที่แอดมินนะครับผมลูกละห้าบาทเท่านั้น จากแอดมินเป็นซื้อได้เลย สุ่มเซตสองพันแล้วก็ของฟาร์มก็ประมาณนี้ครับมีเอาไป craft ของนะครับใช้ห้ากลุ่มจะได้เป็นตัวละครสั่งทำแล้วนี่นี่เป็นตัวละครสั่งทำหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็เออก็ประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวไปเปิดไปเปิดกล่องให้ดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับไปกันครับผมไปกัน มาครับเรามาลั่นกล่องกันเลยดีกว่า ของนี่ก่อนสองร้อยกล่อง ขอพันได้ไหมหัวตัวพันปืนมีเยอะแล้ว อย่างอื่นไม่สนครับสามร้อยไม่สนห้าร้อยไม่สนนี่ไงหัวพันมา ขาดแค่ตัวไม่ยากหรอก ไม่เกินใจหรอก นี่กะมาสามร้อยมา สามร้อยมา ไม่เอาจะเอาพัน พันดีสุดนะครับ นี่ไง ครบเส้นละพันอะเชลนี่ไง ไอ้เหี้ยเรทเรทไม่แย่เลยนะครับนี่ เรทดีเลยนะ ครบเซตละเซตหนึ่ง ขออีกได้ไหมขอหัวตัวอีกได้ไหมนี่ห้าร้อยมาสองกระบอกติด เฮ้ยเรทดีแล้วนี่ ถ้าเป็นเล่นไป ปืนห้าร้อยมาอีกสองหัวตัวพันอีกได้ไหม หัวตัวอีกได้ไหมปืนมีเยอะแล้ว ปืนไม่ต้องอ่ะขอแค่หัวตัว ขอได้ไหมปืนไม่ต้องโอ้หัวร้อยมาหัวห้าร้อยมาปืนอุ้ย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  ห้าร้อยออกดีเหลือเกินนะ ปืนห้าร้อยสี่ก็บอกกันนะ <laughs> หัวห้าร้อยก็ไปเยอะละขอพันอีกหัวห้าร้อยไปอีกหนึ่ง ได้พันครบเซ็ตก็คุ้มแล้วนะผมว่าสองร้อยกล่อง อยากได้หัวตัวอีกอะหัวตัวมันไม่พอ หัวตัว หัวตัวห้าร้อยตัวห้าร้อยมา หัวตัว โอ้โหไม่มา ตัวห้าร้อยมานะครับห้ากล่องสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวเปิดกล่องพันต่อเลย ได้พันครบเซ็ตมาใช่ด้วยนะ ปั๊บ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  มาครับกล่องห้าร้อยถึงพันห้า พันพันมา อะไรมาหัวร้อยปืนห้าร้อย ปืนพัน ปืนห้าร้อย ตัวพัน หัวพันอ่ะพันครบเซ็ตหัวห้าร้อยพันห้าหน่อย นี่ไงพันห้ามาสองชิ้น และชิวจัดได้พันห้ามาสองชิ้นนะครับ มาครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปไปยิงกันเลยดีกว่าไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวได้พันห้ามาสองชิ้นแล้วก็เล่นอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ ไปกันครับ มาครับตัดอีกกันนะผมแตกผมก็พอแล้วผมไปนะผมแตก ยิงไปยี่สิบตัวแล้วไม่ได้เซตดีๆเลย ห้าร้อยแตกเอ้า สองพันเก่าเนี่ย โอ้สองพันใหม่นี่หว่า โอ้สองพันใหม่ สองพันใหม่เยี่ยว โอ้โหถึกโคตรอ่ะนั่นละแปดอ่ะโอ้ดูดิสามเอ็ดผมเหลือเท่านั้นอ่ะ โอ้โห โอ้ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวอ่ะวัดไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยผมเอา ผมอะไรไปสู้ข้อเนี่ย
หาแรกตัวพันใหม่ แรกตัวพันใหม่ตัวพันใหม่ หาแรกตัวพันใหม่ตัวพันใหม่
ไม่รอดละไม่รอดละเนี่ย รอดอยู่ ผมมาแรงโพด
โว้ย
สองพันแตกสองพันแตกสองพันแตก สองพันแตกอ๋อสองพันแตกอ๋อ อ๋อสองพันแตกอ่า
เอาหลุมบ้าน
ที่ไหนเฮียที่ไหนเฮียที่ไหนเฮีย
ก็ก็ เฮีย ดึงเรามาฆ่าเหรอ
อ้าว ได้เฮียตี้ละ
ทรมานทิ้ง
User joined your channel.
โหลครับ
ครับผม
ได้ของมาเต็มเลย
สตรีมเมอร์
เห็นละนั่งดูอยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เก็บแต่ครบเซตแต่เซตไหนไม่ครบเซตกูไปนั่งเล่นก่อน
โอ้ยิงนัดละสี่นัดละแปด
ของ
User joined your channel.
เกือบแตก
แป๊บนึงพี่โอทำพี่ทำอยู่
ของ
User was user left your channel.
มิดหลอด
เปิดของจะได้ของนะครับ
เอาดูหัวตัวหน่อย ไอ้ยิงไม่เข้า
วิ่งตามไม่ทันเลย ไม่ใช่วิ่งตามไม่ทันสู้ใครไม่ได้เลยวะ เซ็ตกูบางจ๋าเลยเฮีย แต่พวกกูซียูเกนเท่านั้นแหละ กูเกือบแตก โอ้ไม่รอดแน่อย่างงี้คิว โอ้สองพันใหม่สองตัวแล้วกูเล่นพันโอ้โหหัวพันใหม่ ตกไปซะ เออตกไปหนึ่งลงไปเดี๋ยวกระจอกไปหยอกเล่น เอากูตกด้วย ผมไม่รู้จะช่วยยังไงดูเลือดผมดิโอ้
ว่าบอกว่าไอ้เหี้ย
ช่วยยังไงวะเนี่ย
แจกก็โคตรจะกากเหี้ย
ควายใส่เทไร
ผมไม่ได้ช่วยเฮียเขายังไงนะครับ
หาที่ครับหาที่ครับ
เพื่อนช่วยผมหน่อยดิโอ้ผมตายเลยสามร้อยผมตายเลยเพื่อนโอ้ ขอเซ็ตหน่อยดิเพื่อน ไอ้เหี้ย
หาที่ครับผมหาที่ครับ
ไอ้ตัวนี้มันดักแต่ผมอะ
ครับ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเป็นไง
เฮียอยู่นะโอ้โห เป็นไรผมอะตอนเนี้ย
เพื่อนมัวจัดเพื่อนแม็กหมด
เฮียผมโดนลุมอะ ผมไม่รู้จะช่วยยังไงจริงวะเฮีย
เรื่องนี้แม่งเป็นเยอะเยอะ หมด ไก่แม่งเล่น แต่เว้ยเจ็บนัดไปสามทีแม่งไม่อยู่นี่
เพื่อนเพื่อนตามมาเพื่อน ไอโมโจโมโจ เพื่อนมานี่มานี่มานี่เพื่อน เล่นอย่างนี้เพื่อนเล่นอย่างนี้เพื่อน
เฮ้ยเข้าตัวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ ครับโห
ไม่ไปเพื่อนไม่ไปเพื่อนไม่ไปเพื่อน
ถอยไม่ได้นะ เด้งนะ
ไม่ไปเพื่อนไม่ไปเพื่อน
ไปเข้าใหม่ครับโอ้ ก่อน ประมาณร้อยใบ
เพื่อนใส่หัวตัวอะไรเพื่อนขอดูหน่อย เพื่อนใส่หัวอะไร โอเคครับ ไอ้ควายตุ๊ดไอ้ควายตุ๊ดไอ้เหี้ยตุ๊ดไอ้ควาย
ดีครับแบบที่
เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นเซตหนึ่งเพื่อนขึ้นตึกกันเพื่อนไปรอขึ้นสองพันเพื่อน
เบอร์หกไหนครับเบอร์
วัดยังไงให้ไหววะเนี่ย
จะไปไปไม่หกแล้ว มาครับตู้
เดี๋ยวจะ
เอาเลย
เดี๋ยว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวก่อน
เร็ว
แล้วไม่มีหาของให้ไม่มีของเล่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลย
โอ้ไม่รู้จะสู้ไงอ่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่บอกเลย อ๋อเหี้ย
อุ้ย
เออเหี้ย
เล่นเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเหี้ย
เหี้ย ห้าร้อยเก่าก็ตาย
รอ
ปืนแดงๆมันคือปืนอะไรวะ
เออ
ไม่ใช่ปืน
จะมาหาแม่ ก็ไม่มีหลังจะโก้ เล่นเป็นไรควาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมันมีห้องสองสองไหมมีห้องสองสองไหม แอดมินมีห้องสองสองไหมแอดมิน
โอ้ยเหนื่อยจัด
แอดมินมีห้องสองสองปะ แอดมินแอดมินมีห้องสองสองไหม โอ้โหแอดแม่ง
มี
มีไหม มีใช่ไหม
เออ
โอเคเฮ้ยไปสองสองไหมไปสองสองไหม พวกไปเล่นสองสองพวกมันไหม มาดิมึงมาดิไอ้ควาย มาดิไปห้องสองสองไหม ไม่เอาไม่เอากูไปรอห้องสองสองไอ้ควาย
มันเอาอะไรไปสู้ไม่ได้อะ มันสู้ไม่ไหวอะยังไงก็ไม่ไหวอะ
รอกันเลย
ไปดิไปดิ
ผมเซ็ตพัน เอาสองพันสองสามตัว
เฮ้ย
สู้ยากว่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไม่น่าจะไหวครับผมเซ็ตแค่นี้เองเขาให้เป็นกล่องมาสุ่มสูงสุดได้แค่พันห้า ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมเจอกันครับ